สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ สิบสอง เดือน หก ปี หกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอยพิเศษนะเข้า อืม เข้า สองสาม นะ แล้วก็ หนึ่งหก สองสาม หนึ่งหก นอยเดียวเหมือนเดิม มา มาตามกันต่อนะครับนะ มาเริ่มจากนี่เลย นอยแรกนอยกาซาดนะ หนึ่งกับเก้ามา หนึ่งกับเก้านะครับ ก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า ครับผม เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าห้า กันนะครับ หนึ่งสอง เก้าสอง หนึ่งแปด มา แล้วก็ หนึ่งสี่ เน้นที่เลขหนึ่ง เน้นที่เลขหนึ่งนะครับ ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นนะครับ ก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า แล้วก็ เก้าเจ็ด นะครับผม ฮานอยแรก ฮานอยเฉพาะ ฮานอยแรก ฮานอยกาซาดนะครับ ก็จบไปแล้ว <coughs> ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับ วันนี้ เจ็ด เจ็ดกับห้านะครับนะ เจ็ดกับห้าแล้วก็จะมี ห้า ศูนย์ ห้าศูนย์ห้าเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดเนาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ตัวกันนะครับก็จะมี ห้าสาม เจ็ดสาม ห้าสองนะ ห้าสองแล้วก็ห้าแปด เอาห้ามา เอาห้านะครับนะ ก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ หวยฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ นี่แหละห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดนะครับก็จะมี ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งตามด้วยเจ็ดสอง กันนะครับห้าแปด เจ็ดแปด ห้าสี่มา แล้วก็ห้าหก ห้าสี่ห้าหกนะครับ ฟันห้ามา คงไม่มาห้าสามตัวเดิมนะ ก็จะมีห้าสอง ห้าสองเจ็ดสองห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็เจ็ดสองนะครับ หวยฮานอยปกตินะครับจบไปแล้วห้ากับเจ็ด ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี วันนี้นี่วันนี้ห้ากับเจ็ดนี่แหละวันนี้ ห้ากับเจ็ดนะครับก็จะมี ห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง ตามด้วยเจ็ดสอง กันนะครับห้าแปด เจ็ดแปด ห้าหกนะ แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าหกห้าศูนย์ เอาห้าเนาะห้าแน่นอนวันนี้ ห้าเก้า ห้าหนึ่งห้าสอง แล้วก็เจ็ดสองนะครับ ห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดสองนะครับ ฮานอยสูตรแยกนอยนะครับผมจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข เจ็ด เลขห้าแล้วก็เลขสองเฮ้ย เจ็ดห้า ศูนย์ไหมศูนย์ดีกว่าเอาศูนย์ดีกว่า สองไม่เอา ศูนย์นะครับผมนะพี่ๆเอาตัวเด่นมาจากคู่กับเลขเจ็ดเลขห้าแล้วก็เลขศูนย์ได้เลยนะ เวลาไปซื้อก็ขอให้เน้นเจ็ดเน้นห้าเน้นศูนย์แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ